ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านเข้าสู่รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางจันจิราศรีสลับ สอนประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สถานศึกษา โรงเรียนบ้านย่านอุดม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ รับเงินเดือนในอันดับคศหนึ่ง อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่สิบ บาท จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ระดับปริญญาโท คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาการจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด ข้าพเจ้าสอนประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ และรับหน้าที่การสอนในรายวิชาพื้นฐานและรายวิชาเพิ่มเติม ในส่วนของงานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จะมีกิจกรรม พี แอล ซี กิจกรรมโฮมรูม และกิจกรรมสอนซ่อมเสริมนักเรียน งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ดูแลงานระบบสารสนเทศของโรงเรียนปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่งานพัสดุ และเป็นครูเวรประจำวัน งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จะมีการจัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมในทุกสัปดาห์ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้า ศึกษา วิเคราะห์หลักสูตรและกำหนดการสอน ออกแบบการจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักเรียน มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน ได้จัดอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียนในระหว่างการสอน สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ได้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านและให้คำปรึกษาตามความเหมาะสม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเป็นระบบและสม่ำเสมอ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำความรู้ที่ได้มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของตนเองอยู่เสมอ องค์ประกอบที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย การจัดการเรียนการสอน วิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หน่วยที่ สอง เรื่องการออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ด้วยวิธีการปรับประยุกต์ใช้สื่อการสอน Unplugged Coding สภาพปัญหาจากการสังเกตชั้นเรียนในรายวิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านย่านอุดม พบว่านักเรียนไม่สามารถจดจำรูปแบบและสัญลักษณ์ที่ใช้ในการออกแบบการเขียนโปรแกรมได้ นักเรียนจะเน้นการท่องจำและยึดติดรูปแบบจากหนังสือ ทำให้ไม่สามารถออกแบบหรือเรียงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาในรูปแบบอื่นๆได้ วิธีการดำเนินงาน หลังจากที่ได้ศึกษาชั้นเรียนเรียบร้อยแล้ว ข้าพเจ้าก็ได้ศึกษาหลักสูตรออกแบบการจัดการเรียนรู้หน่วยที่สอง เรื่องการออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้ทำการศึกษาการจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อแบบ Unplugged Coding ที่เหมาะสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ได้จัดหาสื่อบางส่วนและออกแบบเองบางส่วนมาประยุกต์ใช้ในรูปแบบ Unplugged Coding ที่เหมาะสมแก่นักเรียนและมีรูปแบบที่หลากหลาย และนี่คือตัวอย่างสัญลักษณ์ผังงานหรือ flowchart ที่ใช้ในการออกแบบโปรแกรม และตัวอย่างสัญลักษณ์บล็อกคำสั่งที่ใช้ในการเขียนโปรแกรม Scratch ได้นำสื่อไปทดลองใช้ในกลุ่มนักเรียนประถมศึกษาปีที่ หก และนำผลที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาสื่อ Unplugged Coding ให้มีความน่าสนใจ เข้าใจง่าย และนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ครูนำผลสะท้อนในการใช้สื่อ Unplugged Coding บันทึกข้อมูลคะแนนในสารสนเทศ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพื่อประเมินการเรียนรู้ นำข้อมูลที่ได้พัฒนาผลการเรียนรู้ให้ผู้เรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ นำผลสะท้อนในการใช้สื่อ Unplugged Coding ผ่านแบบทดสอบการเรียนรู้ก่อนเรียน แบบทดสอบการเรียนรู้หลังเรียน และใบงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง บันทึกข้อมูลคะแนนในระบบสารสนเทศ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อประเมินการเรียนรู้ นำข้อมูลที่ได้พัฒนาผลการเรียนรู้ให้ผู้เรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ จากการประยุกต์ใช้สื่อการสอน Unplug Coding ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องการออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่ายของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ พบว่านักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สิบเก้า คน มีผลสัมฤทธิ์หลังเรียนสูงขึ้นเมื่อได้รับการจัดการเรียนการสอนในหน่วยที่ สอง เรื่องการออกแบบการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายด้วยวิธีการปรับประยุกต์ใช้สื่อการสอน Unplug Coding จำนวน สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านย่านอุดม ร้อยละ แปดสิบ ที่เรียนในรายวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ มีการพัฒนาทักษะด้านวิทยาการคำนวณ และผลสัมฤทธิ์เพิ่มสูงขึ้น เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านย่านอุดม สามารถออกแบบหรือเรียงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาได้ มีกระบวนการคิดแก้ปัญหาเชิงตรรกะ และทักษะด้านเทคโนโลยี ตรงตามสมรรถนะของผู้เรียนในหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับทุกคำแนะนำเพื่อนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นไป ขอบคุณค่ะ